นะครับทุกคนครับ ทุกคนช่องแจ๊กกี้พรมสอนนะครับ วันนี้เราทำเมนูข้าวผัดนะขั้นตอนแรกนะครับด่วนๆเลยใส่ให้เข้าไปกระเทียมนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยกระเทียมหอมสักนิดนึงนะครับ ตามด้วยนี่ไข่ไข่ใส่เข้าไปอย่างนี้ฮะอ่าอ่าให้ไข่สุกสักนิดนึงนะครับไข่สุกแล้วอ่าพอดีแล้วนะฮะใส่ข้าวเข้าไปข้าวเข้าไปเลยนะครับให้เข้ากันนะครับโอเคจากนั้นนะฮะน้ำตาลในรสดีอยู่ตรงนี้แล้วนะครับอ่าปริมาณให้พอดีพอดีแล้วกันนะฮะใส่รสดีไปนะคนให้เข้ากันครับ
คนเร็วเลยนะ
ผัดจนให้เข้าแบบเหลืองๆนะครับสวยๆนะครับให้เข้ากันไปเลยโอเคครับพอได้ที่สักนิดนึงนี่ฮะใส่นี้เข้าไปนะครับมะเขือเทศดูใกล้ๆครับดูนะนะดูเลยสวยๆจะบอกว่าผมทำกับข้าวไม่เป็นนะทำกับข้าวเก่งครับใส่ให้มันเหลืองๆพอที่นะครับผมใส่นี้ไปนิดนึงซอสไปนิดนึงนะครับอ่าเพิ่มความหอมคนคนโคเลโคเลครับมาจากนั้นครับใส่แหนมเข้าไปฮะแหนมดูครับใกล้ๆครับพี่น้องชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับนี่นี่ใส่แหนมเข้าไปเมนูข้าวผัดเป็นเมนูที่ง่ายๆนะครับแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับใช้ลีลานะโอเคทุกคนดูครับดูครับผมขั้นตอนสุดท้ายฮะมาใส่นี้เข้าไปต้นหอมผักชีเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวติดตามนะครับว่าตักลงจานแล้วหน้าตาเป็นยังไงครับผมกดกดด้วยฮะให้มือ